รงค์ของหน่วยงานรัฐและเอกชนร่วม 13 องค์กรค่ะ ที่ต้องการรณรงค์ให้งดการซื้อขายงาช้างในระหว่างการท่องเที่ยว และให้การซื้อขายนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ว่ารายละเอียดในการดำเนินงานร่วมกันนั้นเป็นอย่างไร ติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล สำนักงานประเทศไทย หรือ WWF สร้างสรรค์แคมเปญ Travel Ivory Free เที่ยวไทยไร้การซื้อขายงาช้างปี 2567 โดยร่วมกับ 13 หน่วยงาน อาทิ ททท. องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน คณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมศุลกากร สมาคมมัคคุเทศก์แห่งประเทศไทย สมาคมโรงแรมไทย โดยมีการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ ย้ำให้เห็นถึงการบังคับใช้กฎหมาย ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องรับทราบ และระมัดระวัง ไม่ซื้อเป็นของฝาก